หนึ่งในการเปิดตัวที่ฮือฮามากๆในเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด นั่นคือการที่คุณ Keanu Reeves นักแสดงฮอลลีวูดผู้รับบทตัวเอกหนังเรื่องจอห์นวิกแล้วก็ The Matrix ที่เรารู้จักกัน ได้เข้ามาเป็นตัวละครภายในเกมด้วย ซึ่งตัวละครที่เขาจะเข้ามารับบทนะครับ ชื่อว่าจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเกม Cyberpunk สองพันยี่สิบ ที่เป็นเกมกระดาน กับเอกลักษณ์หนุ่มร็อกเกอร์ แล้วก็แขนกลสุดเท่ของเขา ซึ่งในวันนี้เนี่ยครับพวกเรา G-Content จะมาแนะนำประวัติตัวละครนี้คร่าวๆ เป็นการ warm up เล็กๆ เพื่อให้ท่านมีอรรถรสในการเล่นเกมนี้มากขึ้น ท่านจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา โอเค แล้วก็ไปชมกันเลย ก่อนหน้านี้ในช่วงยุค เก้าสิบ นะครับ จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์เคยเป็นทหารรับใช้ชาติมาก่อน ในช่วงสงครามอเมริกาที่เกิดขึ้นในเกม แต่ว่าทางจอห์นนี่เนี่ยครับเขาเป็นคนที่ไม่อยากจะเข้ารบในสงครามนี้เลย เพราะเขาเนี่ยครับได้เห็นการหลอกลวงของรัฐบาลอเมริกา ยู เอส อะได้หลอกลวงประชาชนต่างๆนานาทำให้เขานะครับทำการหนีทัพมา ซึ่งหลังจากเขาหนีทัพมานะครับทางจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ได้ทำการเข้าสู่อุตสาหกรรมเพลงเต็มตัว เขาเนี่ยครับได้กลายมาเป็น rock star เป็นนักร้องนำวงร็อกที่ชื่อว่าซามูไรในช่วงยุค สองพัน ซึ่งวงซามูไรเนี่ยดังมาก แต่ว่าวงนะครับก็ต้องถึงจุดจบ เนื่องจากแนนซี่มือคีย์บอร์ดของวงนะครับมีปัญหากับสามี เธอทำการโยนสามีลงมาจากอพาร์ตเมนต์ทำให้เธอนะครับต้องติดคุกและวงนะครับก็ต้องแยกตัวกัน แต่ว่าทางจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์นะครับก็ยังอยู่ในวงการดนตรีเช่นเคย เขานะครับเตรียมผันตัวไปเป็นนักร้องเดี่ยวอย่างเต็มตัว ซึ่งในช่วงนั้นนะครับหลาย ๆ บริษัทเพลงเองต้องการตัวเขาเป็นอย่างมาก จนขนาดทำให้สังกัดอย่าง ดี บี เอส Music พยายามที่จะใช้เรื่องการหนีทัพของเขาเนี่ยมาขู่ เพื่อให้เขาเนี่ยเซ็นสัญญา แต่ว่าทางจอห์นนี่เนี่ยก็ไม่ยอมครับ เขาเนี่ยได้หนีไปเซ็นสัญญาให้กับบริษัทคู่แข่งอย่าง Universal Music และก็ทำการปล่อยเพลงที่เกี่ยวกับสมัยที่เขาอยู่ในสงคราม เกี่ยวกับการหลอกลวงของรัฐบาล ด่าทอรัฐบาลต่างๆ นานา จนทำให้จอห์นนี่เนี่ยครับกลายเป็นฮีโร่และกลายเป็นเจ้าลัทธิกบฏต่อระบบสังคมในปัจจุบัน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับแฟนสาวของเขาอาร์มคันนิงแฮมถูกลักพาตัวด้วยองค์กรทุจริตองค์กรหนึ่ง ที่ชื่อว่าอาราสกะ เพราะว่าแฟนสาวของเขานะครับมีความเชี่ยวชาญเรื่องโปรแกรมเมอร์มากๆ พวกเขานะครับต้องการให้เธอสร้างซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า The Soul Killer เพื่อสามารถควบคุมจิตใจของ Netrunner ได้ Netrunner นะครับยกตัวอย่างก็คือคนที่จะสามารถควบคุมหรือว่าแฮกเกอร์สิ่งต่างๆ ได้ในระยะไกล อารมณ์เหมือนเกม Watch Dogs นั่นแหละ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมันเป็นซอฟต์แวร์ที่อันตราย มันสามารถฆ่าคนได้ จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์เลยทำการวางแผนรวบรวมพรรคพวก เพื่อที่จะหาวิธีช่วยเหลือแฟนสาวของเขา เขาเนี่ยครับรวบรวมสมาชิกวงซามูไรอีกครั้ง และก็ทำการจัดคอนเสิร์ตฟรีหน้าบริษัทอาราสกะ เพื่อจะหาวิธีแทรกแซงเข้าไปช่วยเหลือ แต่ถ้าว่าแฟนสาวของเขานะครับกลับเสียชีวิตลงแล้ว แต่ว่าจิตใจของเธอนะครับก็ยังไม่สูญหายไปไหน จิตใจของเธอนะครับยังอยู่ใน mainframe ของบริษัทอาราสกะ ซึ่งทางจอห์นนี่นะครับต้องการที่จะนำมันกลับมา ซึ่งในช่วงท้ายนะครับทางจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ได้ทำการบุกเข้าไปที่องค์กรอาราสกะ เพื่อเข้าไปช่วยแฟนสาว แต่ว่าตัวเขานะครับกลับถูกหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าอดัมสแมชเชอร์ยิงด้วยปืนไรเฟิลและในจังหวะที่เขาถูกยิงนะครับองค์กรฝ่ายตรงข้ามขององค์กรอาราสกะอย่างบริษัทมิลิเทคได้เข้ามาพอดีและทำการระเบิดอาคารทิ้งทำให้จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์นะครับหายตัวไป และก็เนื้อเรื่องนะครับเราก็ไม่รู้เลยว่าจอห์นนี่เนี่ยตายหรือเปล่า หรือถ้าไม่ตายเขาหายไปไหน ซึ่งปริศนานี้นะครับมีมาอย่างยาวนานจนถึงเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จนในที่สุดตัวละครจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง โดยได้คุณ Keanu Reeves มารับบท เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวอีกครั้งในรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีในไทม์ไลน์ในเกมนะ ซึ่งเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทางผู้พัฒนาบอกว่ามันจะเป็นเกมภาคต่อจากภาคที่แล้วแน่นอน เป็นภาคต่อของเกมกระดานที่ออกมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งอายุรวมๆของทางคุณจอห์นนี่ที่คาดการเอาไว้นะครับ เขาน่าจะอายุราวๆร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ในช่วงยุค เก้าสิบ ที่เขาเป็นทหารเนี่ยเขาก็น่าจะอายุราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว ในช่วงที่เป็นนักร้องให้กับวงซามูไรก็น่าจะอายุราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ปี และในช่วงเหตุการณ์ที่ช่วยแฟนสาวนะครับเขาก็น่าจะอายุราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี และในเกมภาคใหม่นี้ก็มีไทม์ไลน์ห่างจากเกมภาคที่แล้วอยู่ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งคุณจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์เนี่ยอายุอย่างต่ำเขานะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแน่ๆ แต่ว่าในเกม Cyberpunk เนี่ยคนอายุมากกว่าร้อยผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ดัดแปลงให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นไซบอร์กกันเยอะแล้ว ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันครับว่าในเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์จะมีบทบาทเยอะขนาดไหน รอเล่นกันได้เลย สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ บนเครื่อง pc แล้วก็คอนโซล รวมถึงเกมนี้มีซับไทยด้วย ใครที่กลัวว่าจะเล่นเกมนี้ไม่ได้เพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หมดปัญหาแล้วจ้า ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้พวกเรา G-Content ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ